สวัสดีครับนี่ก็เป็น วงกองยาวคณะกุดบากพัฒนาศิลป์นะครับ ตอนนี้ก็กำลัง test test เครื่องนะครับ ตอนนี้เป็น ช่วงของการ test เครื่องนะครับ วันนี้มางานที่ โคกภูใหม่นะครับโคกภูใหม่ อุทิศส่วนกุศลกับคุณพ่อมานิตอุดมนานะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่โคกภูใหม่นะครับ ครับได้มาช่วยงาน กับลูกศิษย์นะครับที่อยู่ โคกภูใหม่นะครับ ให้ความอนุเคราะห์จากคุณ พ่อผอนะครับดรพินโยทองเหลานะครับก็ให้ความอนุเคราะห์ นะครับมาร่วมงานกับชุมชนนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ งาน ของโคกภูใหม่นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศนะครับในการ เตรียมเครื่องนะครับ นี่นะครับ รถแห่ของเรานะครับรถแห่ อ่าเครื่องปั่นไฟนะครับก็เป็นน้ำมันดีเซลนะครับ เค ที บี เค ที บี สาม จี เอฟ นะครับ นี่พี่แมนโก้นะครับ ของคณะวง กุดบากพัฒนาศิลป์นะครับวันนี้แล้วก็ ตอนนี้นะครับ กำลังเพิ่มพลัง นะครับกำลังกินข้าวเพิ่มพลังนะครับ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศของการเพิ่มพลัง กำลังกินข้าวนะครับ นี่ มีลุงชัยนะครับวันนี้มาดูแลลูกๆหลานๆของเรานะครับ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับก่อน เราจะเริ่มแห่กันที่เวลา สิบสามนาฬิกานะครับ จากกำหนดการนะครับเราจะเริ่มอยู่ที่ สิบสามนาฬิกา นี่นะครับ นี่ครับอาหารโอ้ นะครับเนื้อวัวนะครับ อุดมสมบูรณ์นะครับอาหารวันนี้อร่อยนะครับ ขอบคุณกับทีมงานเจ้าภาพนะครับที่ดูแลอย่างดีนะครับมอบ เครื่องดื่มให้กับลูกหลานของเรานะครับนี่ครับ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับ อาหารนะครับ มากมาย ขอบคุณเจ้าภาพนะครับที่ ให้ความอนุเคราะห์นะครับ ลูกหลานนะครับ ได้แสดงเปิดโอกาสให้แสดงความสามารถนะครับ ของลูกๆโรงเรียนกุดบากพัฒนาศึกษานะครับ วันนี้มา ร่วม นะครับ งานทำบุญอุทิศส่วนกุศลนะครับ กับ คุณพ่อมามานิตนะครับ อุดมนานะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศ นะครับ เดี๋ยวยังไงนะครับ ตอน ขบวนแห่เริ่มนะครับ ก็จะให้ชมภาพบรรยากาศอีกครั้งหนึ่งนะครับผม สวัสดีครับ